สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูแดงนะคะ ที่ช่องหนูแดงพระนครนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมรถ Wildtrak ขับ สอง คันนี้เลยค่ะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ซึ่งยังไม่รวมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเขาแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มที่จุดแรกเลยค่ะ กระจังหน้าม้ามัสแตงนะคะ ตอนนี้มีกระจังให้เลือกแล้วนะคะ ตัวม้าเป็นสีเงินนะคะ ซึ่งสามารถเลือกเฉดสีได้ค่ะ และในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ หนูแดงก็ใส่ครอบไฟด้านหน้าไปด้วยนะคะ และนี่เลยนะคะ ตัวครอบกันชนด้านหน้านะคะ เป็นของชุด Y ซึ่งทำสีดำด้านทั้งหมดเลยนะ ครอบไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปดูด้านข้างตัวรถ เดี๋ยวขึ้นมาดูสกู๊ปกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดสกู๊ปนะคะ ทรงฟิต รูปม้าสีส้มตัดกับสีดำด้านนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุมโทนออกมาได้สวยถูกใจมากๆเลยนะคะ และนี่ค่ะ ซุ้มล้อนะคะ จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อของชุด Y นะคะ และสำหรับแม็กและยางมาดูกันเลยแม็กยางนะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ออฟลบ ยี่สิบสี่ ยางโอตานิ เอ ที นะคะ ช่วงล่างบอกเลยว่าจัดเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นการใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้คนะคะ การเปลี่ยนโช้คนะคะของ Profender ปรับแปดแบบ sub tank แยกนะคะ ลูกหมากกันโคลงของเจ็ตและนี่เลยค่ะ ก็ใส่เป็นตัวปีกนกของ Profender ด้วยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ นอกจากหล่อแล้วนะคะ ยังขับดีมากๆด้วยเนาะนี่เลยค่ะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ก็เป็นลายม้าแบบนี้เลยนะคะ สีดำเนาะ ตัดเข้ากับตัวรถมากๆ ก็เป็นโทนคุมโทนเนาะ ให้เป็นลายม้าทั้งสติกเกอร์ แล้วก็กระจังนั่นเองค่ะ เบ้ามือจับคิ้วกันสาดติดตั้งให้นะคะ ราวหลังคานะคะ ก็จะมีอยู่แล้วในรุ่น Wildtrak เนาะ ในส่วนของ roll bar ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรุ่น Wildtrak เช่นเดียวกันค่ะ และนี่เลยค่ะด้านท้ายนะคะ ก็ติดเป็นตัวอักษรอะคริลิกเรนเจอร์สีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะสำหรับคันนี้แต่งหล่อเรียบหรูดูดีมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆตัวรถอีกสักทีหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับพี่ๆนะคะที่ชื่นชอบการแต่งรถแนวนี้นะคะ บอกเลยว่าแต่งได้กับรถทุกรุ่นนะคะ สามารถทักมาหาหนูแดงได้เลยนะคะ มีเงินเท่าไหร่แต่งรถแบบนี้นะคะ จะต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ ก็โทรมาคุยกันก่อนได้นะคะ หรือทักมาหาหนูแดงได้ที่เพจ ฟอร์ดแต่งบายหนูแดงพระนครนะคะ และเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองสาม เก้าห้าสองสี่ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ